คุณหนู
อย่างพวกนายสองคนนี่นะจะมาวิ่งไล่ฉัน ฉันเป็นถึงนักวิ่งเหรียญทองของเรียนเลยนะ
โอ้คุณหนูครับ กลับไปกับพวกเรานะครับ
ไม่ แล้วก็ฝากไปบอกพ่อฉันด้วยนะ ว่าถ้าอยากแต่งเนี่ย ก็แต่งเองไปเลย แล้วก็เอาเนี้ยไปให้พ่อฉันด้วย
คุณหนูหยุดเถอะนะครับ
เธอ ฉันให้5,000ขอชุดพวกนี้หน่อยได้ไหม
เฮ้ย หายทั่ว ยังไงวันนี้ก็ต้องพาคุณหนูกลับไปให้ได้ เดี๋ยว
แย่แล้ว โดนจับกลับไปแต่งงานกับตาแก่นั่นแน่เลยอะ
ชุดคุณหนูอยู่นี่ครับ
เกือบไปละ อาหารได้แล้วค่ะ
แต่งงานกับผมนะ
ฮะ
ผมมีทั้งรถทั้งบ้านแถมสินสอดให้คุณอีก2 ล้านงานบ้านคุณไม่ต้องทำเดี๋ยวผมทำเองทุกอย่างแต่งไหม
กัน นี่คุณมาชดฉันใช่ไหม
ประชดกันเหรอและที่บ้านคุณน่ะผมให้เงินสินสอดคุณ2 ล้านแต่แม่คุณจะเอา10 ล้าน
นี่คุณว่าแม่ฉันเหรอ แล้วแต่งงาน10 ล้านกับฉันน่ะมันไม่คุ้มตรงไหน ที่แม่ฉันทำทุกอย่างอ่ะก็เพื่อตัวฉันเองนะ
นี่นะ ผมอยู่กับคุณมา5 ปีคุณอยากได้อะไรผมก็ซื้อให้ทุกอย่างคุณยังต้องการอะไรอีกแถมไอ้เงิน2 ล้านนั่นน่ะมันคือสมบัติทั้งหมดของบ้านผมแล้วนะ
กันแค่เงินเดือนทั้งเดือนของคุณก็ซื้อกระเป๋าให้ฉันไม่ได้สักใบแล้วฉันจะอยู่ลำบากกับคุณไปทำไม แถมตอนนี้แม่ฉันบอกว่ามีลูกชายมหาเศรษฐีเจ้าของบริษัท 89group สนใจในตัวฉัน
บริษัทนี้กำลังจะล้มละลายนี่
แค่ค่าสินสอดอะนะก็50 ล้านแล้ว
นี่เป็นเหตุผลที่คุณจะเลิกกับผมเหรอ ถึงแม้ผมจะหาเงินได้อีก10 ล้านเนี่ยแต่แม่คุณก็จะเอา30 ล้าน50 ล้านจนกว่าผมจะหาไม่ได้อยู่ดี
ใช่ หมาวัดอย่างคุณที่คิดจะเด็ดดอกฟ้านะก็ต้องพยายามหน่อยนี่ ถ้าเกิดว่าว่างมากอะนะกันก็หัดตักน้ำใส่กะโหลกชะโงกดูเงาของตัวเองบ้างใครเขาอยากจะแต่งงานกับคนจนๆฮะ
แต่งค่ะ พรุ่งนี้ไปจดทะเบียนสมรสกันนะคะ
คนจนสองคนแต่งงานกันมันก็ดูเหมาะสมดีนี่
คนที่ชอบดูถูกคนอื่น แล้วก็เหยียบย่ำคนจนแบบเธอน่ะ ไม่เหมาะสมกับเขาหรอก คอยดูนะ เธอจะต้องเสียใจที่เลิกกับเขา
เสียใจ ฉันจะเสียใจแหละคนแบบนี้อะฮะ
ไปกันเถอะค่ะที่รัก
นี่คุณ เมื่อกี้ผมขอบคุณคุณมากเลยนะ
พูดอะไรก็เราเป็นสามีภรรยากัน ใครที่กล้ารังแกนายเนี่ย ก็เท่ากับรังแกฉันด้วย
นี่คุณจะแต่งงานกับผมจริงเหรอ
จริงสิ ฉันเนี่ยเป็นคนพูดคำไหนคำนั้น
แต่ ผมไม่มีอะไรเลยนะทั้งบ้านทั้งรถหรือเงินค่าสินสอดทั้งหมดอะ ผมโกหกอะ
ใครบอกว่านายไม่มีอะไร นายมีทั้งความกล้าหาญแล้วก็ความซื่อสัตย์ ฉันเชื่อว่าในอนาคตเนี่ย นายต้องเป็นสามีที่ดีให้ฉันได้แน่นอน พรุ่งนี้เจอกันที่สำนักงานเขตตอน 10 โมงนะ
นี่ลูกแอบไปจดทะเบียนสมรสโดยไม่บอกพ่อสักคำเนี่ยเหรอ
โหพ่อ ก็พ่ออยากให้หนูแต่งงานอยู่แล้วเนี่ยคะ แล้วสามีหนูคนนี้เนี่ยเขาก็เป็นคนดีมากเลยนะคะ หนูเชื่อว่าหนูต้องฝากชีวิตกับเขาได้แน่ๆค่ะ
ก็ได้ แต่ว่าหนูเลือกเองนะ จะดีจะร้ายเนี่ยหนูต้องรับมันให้ได้ แต่พ่อก็เชื่อในสายตาหนูนะลูก ไอ้คนเก่งของพ่อ ว่าแต่ว่าหนูอยากได้อะไรเป็นของขวัญวันแต่งงานนะลูก
หนูอยากให้พ่อ ซื้อบริษัท 89 กรุ๊ปให้หนูค่ะ
89group บริษัทนี่มันจะเจ๊งอยู่แล้วหนูจะซื้อไปทำไมลูก
ก็ หนูอยากให้เป็นของขวัญวันแต่งงานกับสามีหนูนี่คะ
วันนี้คุณสวยมากเลยนะ
ใครหน้าไหนก็ห้ามแต่งทั้งนั้น ใครอนุญาตให้พวกแกมาแต่งงานในโรงแรมฉันไม่ทราบ
ถึงว่าได้กลิ่นเหม็นตุตุ ที่แท้ก็กลิ่นแฟนเก่าของฉันนี่เอง
นี่ ฉันจะบอกอะไรให้นะ โรงแรมฉันเป็นถึงโรงแรม5 ดาว ใครอนุญาตให้คนจนอย่างพวกแกมาแต่งงานโรงแรมฉันไม่ทราบ รีบไสหัวไปเลยนะ ก่อนที่ฉันจะอารมณ์เสียไปมากกว่านี้
นี่คุณ พวกผมจ่ายค่าสถานที่มาเรียบร้อยแล้วแล้วคุณมีสิทธิ์อะไรมาไล่พวกเรา
ก็สิทธิ์ที่ฉันเป็นเจ้าของโรงแรมนี้ไง พูดดีๆไม่ชอบใช่ไหมรปภ.เอาตัวพวกมันไป
นี่พวกแก
ไม่ต้องกลัวนะ ผมอยู่ตรงนี้ละ แล้วผมจะไม่ให้ใครหน้าไหน มารังแกภรรยาผมแน่นอน
จากเด็กเสิร์ฟในวันนั้นกระเสือกกระสนจะมาเป็นเจ้าสาวในวันนี้
นี่นัท เรื่องนี้มันไม่เกี่ยวกับมัดหมี่นะ
แนท แฟนเก่าเธอนี่โคตรไม่ได้เรื่องเลยนะ โดนเธอทิ้งไปแล้วแทนที่จะหาผู้หญิงดีๆ แต่ดันได้แฟนที่มีฐานะจนเหมือนตัวเอง <laughs> โคตรโง่เลยว่ะ
ที่รักก็ว่าไปแต่อย่างน้อยอ่ะเขาก็เคยเป็นตู้กดเงินให้ฉันตั้ง5 ปี ฉันว่าช่างเขาเถอะค่ะวันนี้เป็นวันดีของเขาถือว่าทำบุญนะคะ
นี่ถือว่าโชคดีนะ ที่แฟนฉันเขาเป็นคนจิตใจดี เอางี้ ถ้าแกยอมคานลอดใต้หว่างขาฉันแล้วก็ ฉันจะให้พวกแกสองคนจัดงานแต่งงานต่อ
หยุดเห่าได้ละ เพราะไอเดี๋ยวโรงแรมนี้เนี่ยก็จะไม่ใช่ชื่อแกอีกต่อไป
หมายความว่าไง
เพราะต่อไปนี้เนี่ยโรงแรมนี้จะมีเจ้าของที่ชื่อว่า ปรัชญาการ
ชื่อใครอ่ะฉันไม่เคยเห็นได้ยินเลย
นี่แกจะหมายถึงมัดหมี่ปรัชญาการลูกสาวเจ้าของอสังหารายใหญ่งั้นเหรอ
ใช่
นี่ฉันจะบอกอะไรให้นะถ้าแกเป็นมัดหมี่จริงๆแล้วก็ ฉันก็คงเป็นผู้ชายที่รวยที่สุดในโลกไปแล้ว ถามจริงเหอะ ตอนทำงานเด็กเสิร์ฟเนี่ยได้ล้มหัวกระแทกพื้นมาบ้างหรือเปล่า เลยทำให้เพ้อเจ้อแบบเนี้ยฮะ
พวกคนจนนี่เหมือนคนป่วยเลยนะเห็นใครได้ดีไปกว่าตัวเองไม่ได้เลย
ถ้าพวกฉันเป็นคนป่วยเนี่ย งั้นคนรวยๆแบบพวกเธอก็เป็นคนปลอมๆสินะ
นี่หมายความว่าไงอะ
ก็ทั้งตัวเธอมีอะไรที่เป็นของจริงบ้างอะกระเป๋าที่ใช้อยู่เนี่ยก็ของก๊อป โอ้แต่ก็ไม่แปลกอะเพราะคนที่ชอบดูถูกคนอื่นแบบพวกเธอเนี่ย ก็เหมาะกับอะไรแบบนี้แหละ
มันจะมากเกินไปแล้วนะ
ใครกล้าแตะต้องตัวลูกสาวฉันก็ลองดู
ตาแก่นี่เป็นใครอ่ะ
คุณชาลีเจ้าของอสังหารายใหญ่ไง นี่ เธอเป็นลูกสาวเขาจริงๆเหรอ
แกเป็นแค่เด็กเสิร์ฟไม่ใช่เหรอ
หุบปากเลยนะกล้าดียังไงมาพูดจาแบบนี้กับลูกสาวคุณชาลี
พ่อคะทำไมพ่อเพิ่งมาตอนนี้ล่ะคะ
<laughs> พ่อก็มัวแต่ไปหาของขวัญวันแต่งงานให้ลูกไงแล้ว ก็เลยมาช้าไปหน่อย
ฮัลโหล อะไรนะ บริษัท 89 กรุ๊ปของฉันถูกเทคโอเวอร์ไปแล้วงั้นเหรอแล้ว โรงแรมของฉันก็ถูกคุณชาลีซื้อไปหมดเลยงั้นเหรอ โถ่เอ้ยเพราะแกคนเดียวแท้เลยอ่ะ
ที่รัก ที่รักรอฉันด้วยสิคะ
เดี๋ยวนะ นี่ คุณเป็นลูกสาวของมหาเศรษฐีจริงๆเหรอ
ใช่ แต่ว่าตอนนี้เนี่ย ฉันอยากเป็นภรรยาเจ้าของโรงแรมมากกว่า
ฮะ
นี่ของขวัญวันแต่งงานของนาย ไอ้ลูกเขย
ของผมเหรอครับ
ใช่ ฉันหวังว่านายคงจะดูแลกิจการโรงแรมให้รุ่งเรืองต่อไปนะ ลูกสาวฉันบอกว่านายเป็นคนดีมีความซื่อสัตย์มีความรับผิดชอบ ฉันถึงยอมให้ลูกสาวฉันอยู่กับนาย ฝากมันมีด้วยนะ
ดีใจด้วยนะคะท่านประธานคนใหม่